<laughs> มาแล้วนะคะ ควาญของเรา จะดูความสามารถพี่เต้ย ฮะ เขาบอกว่ารีบรีบรีบเดินอ่ะ มันจะได้อะไรนะ ถึงไวๆ
รีบเดินไปไหน
ฮะ
รีบเดินไปไหน
รีบเดินรีบถึงรีบกลับ
ไปเร็ว ขี่นำหน้าไปก่อน
เอาเธอก็ไปก่อนวะ เออ ไปนะคะ เดี๋ยวเราตามไป ต้องใช้ปากช่วยกดโทรศัพท์ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะ สวนหย่อมนะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปดักอยู่ทาง โอ้ รถก็สิล้มแล้วบัดนี้ เป็นยังไง จะถึงไหม <laughs> เขาเป็นกำลังใจให้นะ คือขี่เต็มถนนแบบนั้นเหรอ ถนนข้าใครจะแตะบ่ คนแถวนี้เขาจะรู้นะ ถ้าช้างสองเชือกนี้ออกนะคะ คือเจ้าถิ่น เจ้าถนน เดินสองเชือกเต็มถนนจ้า นะคะ ไปให้พี่ปอออกหน้าไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยตาม และไปตามกันเลยจ้า